มุงกันเข้ามาเลยค่ะ
แม่ม้ามาแล้ว
วันนี้ดิฉันอยู่ณที่นี้นะคะเป็นการเปลี่ยนที่นอนใหม่ที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลค่ะก็เป็นที่ที่แบบว่าใครๆก็รู้จักเป็นอย่างดีนะคะตอนนี้เนี่ยพอโควิดระบาดต่างประเทศเนี่ย ชาวต่างประเทศก็มากันไม่ได้นะฮะดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีโอกาสเปิดให้เป็นโปรโมชั่นดีๆนะฮะสำหรับคนไทยเลยทีเดียวห้องนี้เป็นห้องสูตรเจ้าพระยาอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะวิวสวยงามมากๆเลยเราจะเห็นว่าห้องนี้เป็นห้องสองชั้นนะคะดูอบอุ่นสบายเหมือนอยู่กับบ้านเลยล่ะค่ะเมื่อก่อนเนี่ยนะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาเขาจะมาพักที่เนี่ยห้องลักษณะแบบนี้ก็ สี่หมื่น กว่าบาทต่อคืนแต่ตอนนี้เนี่ยนะคะสำหรับโปรโมชั่นคนไทยเราเลยล่ะค่ะโอ้โหฟังแล้วจะแบบว่าอยากมาเลยทันทีเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย บาทรวมอาหารเช้าด้วย น่าสนใจมากๆนะคะอ้าวคนไหนนะคะที่อยากที่จะมาเปลี่ยนที่นอนเพื่อที่จะเป็นการปรับดวงกันแล้วก็เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละค่ะอาจารย์เป็นหนึ่งวงภูดรนะคะวันนี้แหละค่ะเป็นผู้ที่จะนำเราเนี่ยไปไหว้พระนะคะตามริมแม่น้ำเจ้าพระยากันเลยทีเดียวถามก่อนอาจารย์ทำไมเราถึงต้องมาย้ายที่นอนตอนหลังจากที่เอ่อหรือก่อน
ค่ะ ค่ะ
ตรุษจีน
จริงๆต้องบอกตำราของคนจีนเนี่ยย้อนกลับไปค่ะเขามีระบุไว้ว่าการโยกย้ายดวงดาวก่อนปีใหม่จีนนะคะหรือก่อนตรุษจีนนั่นเองเนี่ยเป็นการพลิกเรื่องราวทั้งหมดเพราะเขาเชื่อว่าการที่เราโยกย้ายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเนี่ยเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายเนี่ยเขาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงในมุมที่ดีโดยเฉพาะการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภ
วันนี้เราจะไปไหว้ที่วัดไหนกันบ้างอะคะ
จริงๆต้องบอกมีหลายวัดที่เรา plan จริงๆมีวัดทั้งบกและน้ำ
เออ
นะคะเขาบอกวัดบกเนี่ยแน่นอนในแต่ละที่อยู่บนบกไหว้ได้หมดในแต่ละที่วัดทางน้ำเนี่ยก็จะมีวัดจีน
ค่ะ อ้าวจะบอกงี้ค่ะเวลาเราไปเราจะไปไหว้อย่างไรเราจะไปขออะไรหรือว่าเราจะให้ท่านคุ้มครองแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยประเดี๋ยวเราติดตามกันเลยพร้อมแล้วเรือพร้อมต้องบอกว่าเรือเรือเปรี้ยวมากเรือยอชด้วยนะ
ค่ะ
<laughs> ไปเถอะค่ะอาจารย์
เรามากับใครล่ะคะไม่เปรี้ยวได้อย่างไรนะคะโอเค
โอเคเนี่ยโรงแรมยังหรูเลยไป
ไป
เอาละค่ะนี่ก็คือผู้ที่ร่วมทริปกับเราในวันนี้นะคะมากันเยอะแยะมากมายก็คือคนที่แบบว่าเปลี่ยนที่นอนนะฮะเมื่อคืนเขาก็นอนกันที่โรงแรมโอเรียนเต็ลแห่งนี้ละค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเป็นทริปล่องเรือไปที่จะไปไหว้พระกันคุณดูเรือเราดูเรือเราดูเรือเรา อาจารย์ก็จะเป็นผู้นำไหว้นะคะทั้งหมดที่ในแต่ละที่ที่เราจะแวะไปแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปรับประทานอาหารที่ <laughs> ร้านอาหารที่อร่อยมากๆนะเยาวราชเดี๋ยวเราจะไปตะลุยเยาวราชตอนกลางวันกันค่ะไป
ค่ะ
อาจารย์
ไปค่ะ
ท่าราชวงศ์อันนี้ท่าราชวงศ์
พระราชวงศ์
อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเลยเดินไปเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเออสำเพ็งแล้วก็ทะลุไปเป็นเยาวราช
ซึ่งต้องบอกว่าในแต่ละศาลเจ้าค่ะนะคะลักษณะรูปแบบเนี่ยของวัดเราจะเห็นว่าด้านบนของหลังคาวัดเนี่ยนะคะจะมีสัตว์ธาตุน้ำอยู่ในแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นสัตว์แห่งความเป็นมงคลดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามาในสถานที่แบบนี้เนี่ยเดินก้าวเข้าวัดก็เป็นความมงคลแล้ว
อือหือ อือหือ
นะคะเข้าวัดก้าวซ้ายตอนออกขวาให้ท่องจำไว้เลยค่ะเวลาถอดรองเท้าเนี่ยให้หันหัวรองเท้าออกไปหน้าวัดเวลาชี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ใช้นิ้วโป้งในการชี้เสมอห้ามใช้นิ้วชี้โอเคไหมคะ ไปแล้วเข้ามาไหว้กัน สำหรับการไหว้ครั้งนี้หรือทริปนี้นะคะเราจะไหว้เพื่อขอความเป็นสิริมงคลในปี
มีใครเอา
สองพันหกสิบสี่ นะคะหรือปีฉลูนั่นเองค่ะซึ่งวัดนี้นะคะเป็นวัดแรกนะคะต้องเรียกว่าเป็นวัด ศาลของตัวเหล่าเอี้ยกงค่ะหรือศาลเจ้าพ่อเสือนั่นเองนะคะหรือต้องบอกว่าหลายๆคนจะขอเรื่องธุรกิจการค้า
ไป เนี่ยชิงสิเลี้ยว
การค้าขายความเจริญรุ่งเรืองต่างๆไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็ตามนะคะเราควรจะมาสักการะขอพรตัวเหล่าเอี้ยกงเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะเดี๋ยวเราจะไหว้พร้อมกันค่ะ
หิวยังจาน
หิวมากพี่
ใช่เราทำบุญแล้วเราก็ท้องต้องอิ่มด้วยนะ
อิ่มท้อง
ภัตตาคารที่เก่าแก่มากตรงข้ามกับร้านยิ้มยิ้มภัตตาคารนี่นะตรงนั้นก็มีวัดชื่อว่าชัยภูมิการาม
ค่ะ วัดชัยภูมิการามชื่อดีดีชื่อดีดีแต่ตอนนี้หิวแล้วพี่
ซึ่งน่าสนใจมากๆชื่อดีมาก ไปเลยไปสั่งอาหารไว้ให้แล้วเรียบร้อย ที่เนี่ยเขาอะทำกับเพาะปลาน้ำแดงได้แบบว่าอร่อยมากๆเราก็จึงต้องสั่งและอีกอันหนึ่งอะที่ขึ้นชื่อมากก็คือหัวปลา
ต้องเผือก
เผือกต้มเผือกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวมีของหวานก็เป็นเผือกหิมะ
สรุปนะคะมือนี้ก็แสนกว่าบาทอะฮะแสนกว่าบาทอะฮะ
โอ้โหเนี่ยเฮียต้อนรับสุดฤทธิ์นะเมื่อกี้บอกว่าตายหาแล้วกูหยุดโควิดมาไม่มีใครมาแดกกูเลยวันนี้นี่มาแล้ว
คุณแม่ไม่ทานของทอดใช่ไหมคะ
กินฉันกินหมด
อ้าวไหนบอกว่าไหนบอกว่า
เรื่องอะไร
ก็คุมอาหารไงไหนบอกว่า clean
ดิฉันมาพักผ่อนดิฉันมาพักผ่อน
โอเคเป็น cheat day โอเคโอเค
เออ จากท่าราชวงศ์นะคะเราก็มาจอดที่วัดกัลยาแต่ว่าเราเราเราใช้ท่าที่วัดกัลยาเดินมาตรงนี้ก็คือศาลเจ้าแม่กวนอิมสำคัญยังไงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนค่ะมาขอเรื่องธุรกิจการค้านะคะก็จะประสบความสำเร็จบางคนขอเรื่องความรักก็ดีค่ะหรือขอเรื่องลูกนะคะก็จะมีโอกาสดีดังนั้นเนี่ยวัดนี้เป็นวัดที่เลิศจริงๆค่ะ
อืม อืม อ่ะไปรีบไปขอกันเลยดีกว่า
ไป พี่ม้าจะขอด้วยเหรอคะ
อยากมีลูกค่ะ
พี่
<laughs> เราล่องเรือมานะคะจนถึงสะพานสังฮีณตรงนี้เนี่ยก็จะมีศาลเจ้าที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นศาลเจ้าของเจ้าแม่ทับทิมนะฮะอยู่ตรงสามเสนนี่แหละตรงนี้เนี่ยนะคะอาจารย์เรามาไหว้เจ้าแม่ทับทิมเราจะเพื่อขออะไรกัน
ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมที่เขาจะขอเรื่องการค้านะคะการค้าการเดินทางการขนส่งธุรกิจต่างๆเนี่ยเขาบอกมาขอพรเพื่อให้ธุรกิจเนี่ยประสบความสำเร็จรวมถึงใครที่ขาดเรื่องบริวาร
อืม อืม
ขาดเรื่องลูกค้า
ค่ะ
หรือใครจะทำธุรกิจการค้าเนี่ยให้มาตั้งจิตอธิษฐานขอท่านก็จะมีโอกาสได้รับพรดีๆค่ะ
อืม
ดังนั้นวันนี้เราจะพาทุกคนค่ะมาไหว้พระขอพรเพื่อที่จะขอเรื่องธุรกิจการค้ากันค่ะไปพี่มา
ค่ะไป ขอบคุณอาจารย์เป็นหนึ่งมากๆเลยวันนี้นะคะแล้วก็ใครที่สนใจนะคะทริปในลักษณะแบบนี้เนี่ยติดตามกันได้เลยนะคะดิฉันเนี่ยจะทำการจัดทริปในลักษณะแบบนี้กับอาจารย์เป็นหนึ่ง
ยินดีค่ะ ค่ะ
นะร่องเรือกันไปนะฮะแล้วก็ไปไหว้นะฮะศาลเจ้าอย่างที่เราได้ไปทำอย่างเงี้ยนะคะแล้วแบบเออมันจะเป็นทริปที่หนึ่งวันสั้นๆนะฮะแบบว่าไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยทีเดียวนะคะอ่ะสนใจเดี๋ยวติดตามกันเลยนะคะแล้วก็มีเรื่องราวดีๆใน episode หน้าด้วยนะคะห้ามพลาดเลยค่ะมุงกันเข้ามาเลยค่ะ <laughs>
บาย
แม่ม้ามาแล้ว